สวัสดีครับวันนี้ผมอยากจะมาแนะนำ บริษัทที่น่าสนใจบริษัทหนึ่งนะคือบริษัท ยูแคนดู จำกัดนะครับ ผมอยากจะให้ ท่านดู จับตาดูบริษัทนี้นะครับเพราะว่าเป็นบริษัทที่ ผมมองว่ามีโอกาสเติบโตในปีนี้มากๆฮะ บริษัท ยูแคนดู เปิดเมื่อปีพ.ศ. 2554 นะฮะ โดยมีอาจารย์พิษณุ สกุลโรมวิลาศเป็นประธานบริษัท มีอาจารย์วสันต์พงศ์สุประดิษฐ์เป็นประธานฝ่ายฝึกอบรมนะครับ บริษัท ยูแคนดู มีข้อเด่นคือเป็นบริษัทที่ เกิดขึ้นใน กลุ่มของวงการคนบันเทิง กลุ่มวงการนักพูด นะแล้วก็กลุ่มสื่อเพราะฉะนั้น บริษัท ยูแคนดู จึงได้เปรียบในแง่ของการประชาสัมพันธ์บริษัทมากๆเลยนะ เห็นว่าบริษัทมีการจัดอีเวนต์งานต่างๆเนี่ยจะใช้ดาราใช้อะไรมากมายมากนะฮะไม่ว่าจะเป็นพี่เบิร์ด นะฮะสายันสัญญา นะอย่างเร็วๆนี้ก็จะมีการจัดงานในวันที่ 21-22 เมษายนนี้ที่เดอะมอลล์บางกะปินะฮะ อันนี้เป็นงานที่บริษัทจัดนะฮะ นี่เป็นเว็บไซต์บริษัทนะก็จะมีความสวยงามนะฮะอันนี้ก็คือเป็นประธานบริษัท แล้วก็ ผลิตภัณฑ์ แผนการตลาด ก็มีการบรรยายเป็นวิดีโอในเว็บไซต์ของบริษัทแล้วนะฮะ ถือว่า สามารถฟังจากตรงนี้ได้เลยนะแผนการตลาดโดยย่อนะเป็นแผนแบบ binary นะฮะ Wistong นะฮะ มีค่าแนะนำ8ชั้นนะฮะ30 20 แล้วก็10ลงไปอีก6ชั้น มีทีมอ่อน 25% ทีมแข็ง 12% Matching 8 ชั้นนะฮะนอกจากนี้ก็จะมีโบนัสนักขาย 5% โบนัสบริหาร 20% แล้วก็โบนัสสต็อกคิด 10-20% นะฮะสามารถฟังได้ในรายละเอียดตรงนี้หรือดาวน์โหลดมาดูตรงนี้ก็ได้นะครับในรายละเอียดของแผนนะครับส่วนสินค้าก็ มีหลากหลายกลุ่มมากเลยนะ ก็คือเป็นสินค้าทางด้านเกษตร ความงาม ทางด้านสุขภาพ นะฮะ หรือสินค้าทางด้าน กาแฟสุขภาพมีหมดเลยนะฮะ ไม่เป็นสองรองใครในเรื่องสินค้านะครับเพราะฉะนั้น บริษัท ยูแคนดู ตอนนี้มียอดขายเกือบเกือบเดือนละ20 ล้านแล้วนะครับถือว่าเติบโตอย่างต่อเนื่อง เป็นบริษัทที่น่าจับตามองมากนะ ทางทีมงานของเรามีเว็บหนึ่งคือ iBest Team นะฮะ www.ibestteam best แปลว่าที่1แล้วก็ team.com เครื่องหมาย slash แล้วก็คำถาม ID เท่ากับ you can do 6 อันนี้เป็น ID ของผมเอง นะฮะท่านสามารถที่จะ กรอกสมัครรับเว็บนี้ฟรี เพื่อที่จะ ทำเป็นเว็บ Recruit นะฮะตอนนี้ก็มีคนเข้ามาดูทุกวันนะฮะ วันหนึ่งก็หลายคนเกือบ100 คนนะฮะ เมื่อท่านกรอก สมัครข้อมูลเข้ามานะฮะตรงนี้ นะครับ ตรงนี้นะครับ ซึ่งก็จะใส่ข้อมูลของท่านโดยเฉพาะเลขที่บัตรประชาชนนะฮะเพราะว่า you can do นั้น ได้ล็อกเลขที่บัตรประชาชนไม่ให้ซ้ำกัน ถ้าใครสมัครแล้วก็ถือว่าเลขที่บัตรประชาชนนั้น ได้ถูกสมัครไว้แล้วนะฮะไม่สามารถจะนำมาสมัครอีกได้ ข้อมูลเกี่ยวกับธนาคารที่จะรับผลประโยชน์นะฮะ เมื่อท่านกรอกข้อมูลมาแล้วนะฮะทางทีมงานของ IFS Team ก็จะเอาข้อมูลของท่านนะไปกรอก ลงในเว็บไซต์ ของ You Can Do นะฮะ แบบนี้นะครับ แล้วก็ กรอกลงไปตรงนี้นะฮะแล้วก็กรอกอักษรที่เราเห็นนะฮะ VQ นะฮะเล็กอักษรเล็กหรือใหญ่ก็ได้นะครับ แล้วก็จะล็อกอินเข้ามาตรงนี้นะฮะ แล้วก็ใส่ password อีกครั้งหนึ่งนะครับ พอเข้ามาตรงนี้นะฮะจะมีเมนูหนึ่งเรียกว่าโครงสร้างองค์กรนะท่านสามารถที่จะ วางลงในตำแหน่งที่ว่างอยู่ตรงนี้ตรงที่เขียนว่า register ตรงนี้นะ เพราะฉะนั้นท่านอยากต่อองค์กรไว้ตรงไหนท่านก็สามารถที่จะคีย์ลงไปได้เลยนะ อย่างเช่นถ้าผมอยากจะต่อคนลงไปทางซ้ายนะฮะ ผมก็คลิกมาต่อคนนี้ นะก็คลิกที่ register ตรงนี้ ถ้าปุ่มนี้ก็คือย้อนกลับไปนะฮะย้อนกลับไปนะ สามารถที่จะย้อนกลับไปเรื่อยๆนะฮะ อันนี้คือย้อนกลับไปนะ ลองดูนะฮะ ผมคลิก register ตรงนี้ นะฮะก็สามารถสมัคร ข้อมูล คนใหม่ได้นะแล้วก็มีเลขที่บัตรประชาชน แล้วก็ที่อยู่ จังหวัดแล้วก็ใส่รหัส ตรงนี้ก็จะเป็นคลิกตรงนี้ก็จะเป็นข้อมูลธนาคาร ของผู้สมัครใหม่ แล้วก็ข้อมูลผู้รับผลประโยชน์ เพราะว่า เครือข่ายของ YouCanDo เป็นมรดกตกทอดนะฮะ แล้วก็ที่อยู่จัดส่งสินค้า แต่ถ้าเป็นที่อยู่เดียวกันกับที่อยู่ ข้างบนก็ไม่ต้องกรอกก็ได้ตรงนี้นะ หลังจากนั้นก็กดปุ่มบันทึกหรือเซฟ ข้อมูลก็จะลงไป ในระบบ แล้วก็ คนใหม่ก็จะได้รหัสตามนี้นะครับ PCF 3611 แล้วก็ password ตามที่เราตั้งให้เขา แล้วเขาก็จะเอารหัสนี้มา login นะฮะเพื่อที่จะทำงานเหมือนเราได้คือกรอกให้คนใหม่ได้ไปเรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้น การทำงานกับ You Can Do ง่ายมากๆเลยนะครับ สามารถเริ่มต้นได้โดยไม่ต้องใช้ตังค์แม้แต่บาทเดียว เราสามารถที่จะเริ่มทำงานได้เรียงองค์กรไว้ หลังจากนั้นเราถึงจะมาสั่งซื้อสินค้าทีหลัง บริษัทไม่ได้เก็บค่าสมัครนะครับบริษัทไม่ได้เก็บค่าสมัคร ทำให้การทำงานมันเริ่มต้นจากศูนย์จริงๆนะ เราไม่ต้องไปคิดอะไรมากเลยนะฮะคือ อนาคตองค์กร You Can Do จะเติบโตมากๆ โดยเฉพาะกลุ่ม นักเรียนนักศึกษากลุ่มวัยทำงานกลุ่มทางอินเทอร์เน็ตเนี่ยจะเข้ามาเยอะขึ้นเยอะขึ้นเยอะขึ้น เพราะว่ามันไม่มีค่าสมัคร เราซื้อสินค้าค่อยๆ ซื้อไปจนครบ 500 ก็เป็นตำแหน่งบรอนซ์คือตำแหน่งแรกทางธุรกิจเขาเรียกบรอนซ์ ค่อยไปศึกษาในแผนธุรกิจนะครับ ถ้าตำแหน่งสูงขึ้นก็ได้รับผลประโยชน์สูงขึ้นนะแต่การเริ่มต้นมันเริ่มต้นจากศูนย์จริง ๆ ครับ เพราะฉะนั้นการสร้างเครือข่ายใน You Can Do จึงเป็นการทำงานที่ง่ายมากนะฮะ ไม่ต้องลงทุนแม้แต่บาทเดียว ก็มีรหัสใน You Can Do ได้แล้ว แล้วท่านก็สามารถที่จะเป็นคนที่กรอกข้อมูลเพื่อนญาติมิตรเข้าไปในระบบ นะแล้วก็ สร้างองค์กรต่อเนื่องไปเรื่อยๆ แล้วเขาก็จะมาเป็นสมาชิกของ You Can Do แล้วอนาคต เครือข่าย You Can Do จะเติบโตมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น เพราะว่าบริษัท You Can Do กุมสื่อไว้อยู่ในมือ กุมดาราไว้อยู่ในมือนะเป็นบริษัทเดียว ที่มีดารามากสุดเลยนะ ผมจะให้ดูตัวอย่าง YouTube นี้นะฮะ ในเว็บ YouTube นะฮะYouTube นะครับ นี่นะ นี่เป็นงานปีใหม่ที่ You Can Do จัดเมื่อปีที่แล้ว เห็นไหมฮะ มีดาราเพียบเลยนะที่มางานพี่เบิร์ดเห็นไหมฮะ นี่คือดาราที่มาร่วมงานนะฮะ You Can Do มนลัก You Can Do นะฮะ งานปีใหม่ เห็นไหมฮะ เป็นบริษัทเดียวที่สามารถ นำดาราหรือว่าสื่อโทรทัศน์ สื่อทีวีมาใช้ในการประชาสัมพันธ์บริษัท แล้วก็การเริ่มต้นสมัคร มันไม่ต้องใช้ตังค์ แม้แต่บาทเดียว นี่คือข้อดีนะ มานะนำเนื้อเพลงเขาบอกว่า มาแจม You Can Do มาจอย You Can Do กันเถอะ ไม่ต้องใช้ทุนเลยแม้แต่บาทเดียวครับ สวัสดีครับ